เลี้ยงเอาอาหารปุ๋ยคอกจ้ะ
นี่ดู โอ้ไก่มาจิกกินเลยนี่ โอ้โห โอ้โห
นี่ไง นี่ไงหอยปังเนี่ย หอยปัง
อ๋อนี่มีหอยปังด้วย
หอย ปังได้เอง
เออนู่นๆข้างในมีแหนแดงด้วยนู่นนะ
แล้วเลี้ยงเอาอะไรให้กินคะ เออเอาอะไรให้มันกิน ก็งานี่ดีอ๋อกินแหนแดง
นู่นข้างในมีแหนแดง
เลี้ยงคอกไก่
ใช่ไหม
ทีนี้เป็นบ่อเป็นคอกหอยคอก
เดี๋ยวไปดูบ่อแหนแดงกันอ๋อนี่เป็นผักบุ้ง นี่เป็นผักบุ้งนะ ไปดูแหนแดง โอ้แหนแดง โอ้แหนแดงมันไม่มีที่อยู่แล้วเนี่ย โอ้ยมันขี่กันแล้วเนี่ยทำไมไม่แยกออกล่ะ
ตรงนี้หนูท่านได้แยกอยู่
เนี่ย
เอาไว้โต๊ะเบิ่งไว้ให้
โอ้โห
เออเบิ่งซะก่อน
โอ้โห ดูสิ มัน ดูสิโอ้งามมากๆนี่ งามมากนะคะ ไม่มีที่อยู่แล้ว เป็น เกษตรผสมผสานนะคะมี หลายสิ่งหลายอย่างเลย ดูไก่พันไข่กัน อ้าวเอ้ยนี่อะไรเนี่ย โอ้โหวิ่งไวมากเลยโอ้โหไปแล้วไปแล้วหมูป่า นี่ เห็นคุณป้ากำลังเก็บแหนแดงอยู่นะคะ อันนี้จะเอาแหนแดงไปทำอะไรคะ
เลี้ยงไก่จ้า
โอ้กำลังจะเอาแหนแดงไปเลี้ยงไก่เอามีไก่มาแอบกินแหนแดงแล้ว นี่ไงคะ ไก่พันไข่ กินแหนแดง
เอาก็เอาอาหารเลี้ยงเอาอาหารปุ๋ยคอกจ้า
นี่ดู โอ้ไก่มาจิกกินเลยนี่ โอ้โห งามจริงๆนะผู้ตะสะออนแท้นี่ โอ้โห นี่ เป็นอาหารชั้นดีเลยนี่มีโปรตีนสูงนะคะแหนแดง นี่ ใช้เลี้ยงอาหารไก่แทนหัวอาหารได้เลยนะ นี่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 โอ้อยู่ใต้แหนแดงมีปลาลูกคอกด้วยนี่ มีหวกหวกให้ดูใกล้ๆเยอะจริงๆมองไม่เห็นน้ำเลยนะ ดู โอ้โห200 ตัว ก็นี่อาหารน่ากินมากเลยนี่เป็นแหนแดงผสมกับ อาหารเม็ดสำเร็จรูปนะคะมีแหนแดงสดๆเลยนะ สดจากบ่อผสมกับอาหารสำเร็จรูป นี่ มีห่านมีไก่งวงมีเป็ดมีไก่ นั่น นี่ มาดูหมูแคระกันด้วย นี่หมูแคระหมูแคระเอาไปแล้ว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  เดี๋ยวเราไปดูบ่อกบกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันเลย นี่ ดอกกระเจียวด้วยนะ นี่ ดอกกระเจียว